ค่ะ โดยทางจังหวัดมุกดาหารเพิ่งได้มีการจัดกิจกรรมนะคะ มื้อเอดส์โลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งมาภายใต้แนวคิดก้าวข้ามวิกฤตพลิกโฉมงานเอดส์ยืนหยัดปรับตัวก้าวทันการเปลี่ยนแปลงมุ่งสู่การยุติเอดส์อย่างยั่งยืนค่ะ ที่วิทยาลัยเทคนิคนวมินทราชินีมุกดาหารค่ะ ทันตแพทย์ธีรพงษ์มุทาไร รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดมุกดาหาร เป็นประธานกิจกรรมวันเอดส์โลก โดยมีเจ้าหน้าที่หน่วยงานสาธารณสุข คณะผู้บริหารครูนักเรียนเข้าร่วมในเทื่อนี้ กิจกรรมภายในงานนะคะ ก็มีการจัดนิทรรศการให้ความรู้เรื่องการแพร่ระบาดของโรคเอดส์ พฤติกรรมเสี่ยงของการรับเชื้อ รวมไปถึงวิธีการป้องกันของการเกิดโรคเอดส์ซึ่งการจัดกิจกรรมในเทื่อนี้ค่ะ เพื่อให้ประชาชนฮู้เท่าทันและป้องกันตัวจากโรคเอดส์อย่างมีประสิทธิภาพ และนำไปสู่เป้าหมายการยุติปัญหาเอดส์อย่างยั่งยืน โดยองค์การอนามัยโลกค่ะเพิ่นกำหนดให้วันที่หนึ่งธันวาคมของทุกปีเป็นมื้อเอดส์โลก เพื่อรณรงค์สร้างความตระหนักถึงความสำคัญของการป้องกันโรคเอดส์ส่งเสริมให้สังคมเข้าใจ ยอมรับ และก็อยู่ร่วมกันกับผู้ที่มีเชื้อนะคะ เอช ไอ วี อย่างบ่ตรีตรา โดยทางจังหวัดมุกดาหารเพิ่นก็ได้มีการกำหนดจัดวันเอดส์โลกนะคะในวันที่หนึ่งธันวาคมภายใต้แนวคิด Overcoming Disruption Transforming the AIDS Response นะคะ ก็คือความหมายก็คือการก้าวข้ามวิกฤตพลิกโฉมงานเอดส์ยืนหยัดปรับตัวก้าวทันการเปลี่ยนแปลงมุ่งสู่การยุติเอดส์อย่างยั่งยืนนั่นเอง ทั้งนี้นะคะ งานนี้เพิ่นก็เป็นการสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของทุกภาคส่วน ที่จะซอยกันร่วมกันดันกันเรื่องของการดำเนินงานด้าน เอช ไอ วี ให้มีประสิทธิภาพและก็ยั่งยืนเพื่อป้องกันเองค่ะ